สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับแล้วนี้เราก็อยู่กันในเกม Necromancer Story นั่นเองเดี๋ยวเราไปเล่นกันในเรื่องที่ 5 นะครับ Dark Corpse นะครับผมซากศพแห่งความมืดลุยกันเลยครับผม เสกเพื่อนขึ้นมาก่อน มาแล้วครับ1คน เป็นโล่กากากับไม้ธรรมดา เราไม่สนใจฟันฟัน เฮ้ยโอ้โหพวกนี้มันแข็งว่ะ เฮ้ยแต่แข็งยังไง แข็งยังไงโล่มันก็แตกอยู่ดีนะ ตีตีเราไม่มีการกันตอนนี้พี่อาร์มก็มีเกราะดำนะครับ มาอยู่ครึ่งตัวละ แขนขาแล้วก็โล่แล้วก็ดาบเป็นเกราะดำนะครับตอนนี้ มีอยู่แค่นั้นแหละครับไปเก็บเลเวลมา นั่นเอง จะเรียกว่าเก็บเลเวลไม่ได้ต้องเรียกว่าไปสุ่มกล่องมา เอาของไป drop ขายแล้วสุ่มกล่องมานะครับ เราจะไปกันอย่างรวดเร็วถีบ ฆ่าได้3ตัวคือโหดมากโอเคเยี่ยม ไอ้นี่ก็กันอยู่ได้ตายไป คือถีบล้มไปนี่รับประกันได้ว่าฆ่าได้แน่นอน เดี๋ยวนะอันนั้นมันตัวเหมือนตัวใหญ่ๆบอสหรือเปล่าไม่ใช่ครับ เราได้เกาะดำมาแล้ว โอเค หวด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 ถีบ เกาะดำมา เหมือนอุ้ยเป็นเกาะดำที่ดีด้วยไม่ติดคำสาปนะครับ เฮ้ยเกินไปแล้ว เกินไปแล้วเกินไปแล้วเพื่อน ถีบและฟัน เอ้าเพื่อนเราตายไปแล้วเหรอ เอาโอเคเดี๋ยวเราเสกขึ้นมาใหม่ก็ได้เอาเสกคนนี้ขึ้นมา เจอบอสแล้วครับตัวใหญ่ๆอย่างนั้นบอสแน่นอน เฮ้ยโอ้โห มันตีเราเลือดเราเหลือแค่ครึ่งเดียวเองครับได้ถ้าอย่างนั้นต้องเลกแล้วสู้แบบนี้โอ้โห เฮ้ยเอาเขาไม่อยู่จริงๆเอาเขาไม่ลงจริงครับผม นี่ขนาดเก็บเลเวลมาแล้วนะเรายังแทบไม่ไหวนะครับ ไปดูของกันก่อนเรามีเกาะนี้มานะซึ่งมันดีมาใส่แทนเกาะขาวเลย ขายอะไรได้ขายไป ขายสุ่มปึ๊กได้นี่มาไม่ดีสุ่มอีกปึ๊กได้อันนี้มาก็ถือว่าดีแต่ไม่ดีมากขายทิ้งไปโอเคไปเล่นภารกิจที่2ดีกว่าเรียกเพื่อนขึ้นมาเสกเขาขึ้นมาครับ ถีบเข้าไปโอ้โหล้ม4เลยคราวนี้คือโอเคมาก ถีบล้ม4นี่ใช้ได้เลย โคตรดวงดี ไปครับเดี๋ยวไอ้นี่เกาะไอ้นี่ถ้าจะเก่งเรียกมันขึ้นมา เรียกมาช่วยเราสู้หน่อยด่านนี้ต้องใช้เพื่อนช่วยครับ ถีบไป ถีบไปนั่นแหละ แล้วก็เอามันมาอีกคนนึง โอ้โหมันตื่นขึ้นมาก็โดนถีบเลยเหรอ เยี่ยม เราเรียกเพื่อนได้3คนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ให้เต็มที่ เพื่อให้เขามาช่วยเราสู้นั่นเอง มาแล้วครับเราอยู่หลังเพื่อนไว้ โอ้โหเพื่อนอุตส่าห์อยู่หลังเพื่อนแล้วนะเพื่อนก็ยังไม่ทำอะไรอยู่ดี ตายตายกันไปก่อน วิ่งไปโดนเขาถีบไปนะไม่นะเพื่อนมันเจ็บไหมล่ะ กันไว้เรากันไว้ แล้วเพื่อนตีข้างหลัง เผลอๆหน่อยเราก็เอามีดจ้วงมันบ้าง ถีบมันลงไป ถีบลงไปอีก อย่าลุกขึ้นมาครับ เราเก่งกับคนนอนคนล้มครับ คนล้มอย่าข้ามนะครับ ให้กระทืบซ้ำเลยนะครับผม ประมาณนี้ ไม่ใช่นะ <laughs> คนล้มอย่าข้าม ให้กระทืบซ้ำไปเลย เรายืน heal mana กันอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งก่อน คือ MP เราน้อยครับ แต่เลือดเราเยอะอยู่ เพราะเราไม่ค่อยโดนตีเลยนะ เราถีบล่วงถีบล่วงแล้วก็ปาดอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนก็แท้งอยู่ข้างล่าง ก็ถือว่าใช้ได้ เนี่ยแบบเนี้ย โอ้โห เพื่อนตายหมดแล้ว เป็นเพื่อนตายกันเหรอเพื่อน โอเค ขึ้นไป ลุกขึ้นมา คนเดียวก็พอมั้ง กันไว้ก่อน มันถอยไว้ มันถอยไว้ เพื่อนฆ่ามัน นั่นแหละเยี่ยม เพื่อนโล่แตกแล้วเพื่อน ถีบเข้าไป ตัวสุดท้ายแล้ว โอ้โห เพื่อนสลบไปแล้วครับ โล่แตกไป โอเค เรียบร้อย มาแล้ว คราวนี้เราจะสู้ยังไงดี ถีบ ไม่อยากเรียกเพื่อนแล้ว เพราะว่ามันเปลือง mana point โอเค เราผ่านตรงนี้ไปให้ได้ก่อนนะครับ จะผ่านไปได้ไหมเนี่ย เออ เยี่ยม มาดิ มันถีบเรากัน ถีบไปนั่นแหละ ล้มแล้วปาบ ปาบ โอเค เยี่ยม ได้ของมาด้วย เรียกเพื่อนขึ้นมา เรียกเพื่อนมาอีก เดี๋ยวเราจะสะกดจิตเขาบ้างก็ดีนะ มาละ มันมาละ บอสครับผม ถีบไป แล้วเรียกเพื่อนขึ้นมา ตอนนี้เราก็สู้กันแบบมั่วซั่วมากนะครับ แต่เหมือนกับว่าเราจะชนะหรือเปล่า โอ้โห เหมือนเราเสียเปรียบครับ เลือดเราจะหมดแล้ว ไม่เหมือนจะหมดแล้ว มันหมดแล้ว ทีนี้อยู่ที่ว่าเราจะชนะบอสเขาได้หรือไม่ ฟัน ถีบ ฟัน โล่แตก ฟัน กัน ฟัน กัน ฟัน ถีบ ฟัน ถอย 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 แล้วก็ฟัน ชึก โอเค โอ้ย เกือบตาย หลังๆพี่ก็โหด พี่ก็เถื่อนกันมาก อันนี้ขายทิ้ง อันนี้ขายทิ้ง อันไหนไม่ใช้ขายทิ้ง เก็บของ เก็บของ ภารกิจที่3ลุยเลย เสกมันขึ้นมา เจอกัน4 เจอกับไอ้4คนนี้ รอมันรวบรวบรวบมันเข้ามา แล้วถีบทีเดียวแบบนี้ แล้วฟัน แล้วฟันจบ ถีบ เอาละ ชุบมันขึ้นมา ชุบเพื่อนที่มีแววจะเก่งกาจขึ้นมาครับ ส่วนเพื่อนที่มีแววไม่เก่งเราไม่เอา 3คนลุยครับ ต้องใช้วิธีถีบแบบไม่ให้ตั้งตัว ถีบทะลวงศตวรรษ ฆ่ามัน ถีบเข้าไป นั่นแหละ เราต้องแทงให้เพื่อน มีเพื่อนเราคนหนึ่งจะตายแล้วนะ เราคงต้องหาเพื่อนใหม่ครับ ถีบ ถีบ กันกัน ถีบ ถีบ นั่นแหละ เราเป็นแนวหน้าในการบุกไปเลยดีกว่า ใช้วิธีสะกดจิตเขาดีกว่าเนาะ เฮ้ย นี่ไง เดี๋ยวนะ เรามี skill เรียก unit ออกมานี่นะ เดี๋ยวพี่อามลองใช้ดู นี่ไง สีดำครับผม Dark Corp Dark Corp แล้วเราจะเรียกเขาได้ตลอดไปเลยไหมเดี๋ยวดูก่อน แต่พอเรียกทีหนึ่งนี่ MP หายไป 56 หน่วยเลยนะ เลเวล 5 ครับ Dark Corp ตัวนี้ เราเจอบอสละ ถีบไปก่อน เปิดด้วยการถีบ เฮ้ย โอ้โห เพื่อนเราล้ม อย่าให้เขาล้ม เพื่อนล้ม เพื่อนเราจะโดนเขาจะโดนตีฟรีนะครับผม นั่นทำให้เพื่อนเราตายง่ายมาก เขาวิ่งมาละ เราต้องเข้าข้างหลังเขา นั่นแหละ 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 เรียบร้อย มีเพื่อนสักคนหนึ่งอยู่ข้างหน้า แล้วเราเข้าข้างหลัง ไม่มีทางตั้งรับกระบวนทัพแบบนี้ได้ มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะ แล้วมาเยอะก็ไม่กลัว กลัวโดนตีหลังครับผม ภารกิจที่ 4 ครับ เรียกเพื่อนขึ้นมา เพื่อนขึ้นมาหน่อย มาครับ ถีบเข้าไปก่อน ถีบได้ก็ถีบ ถีบไม่ได้ก็ฟัน ตายไป บางอาจมาถีบเพื่อนเราเหรอ ฆ่ามันครับ ไปกันอย่างรวดเร็วครับ เราจะวิ่งไปถีบเขาแบบเน้นเน้น เน้นเน้นตายสองเอ้ยล้มสอง เน้นเน้นไปอีกหนึ่งทีล้มเพิ่มอีกหนึ่งตัว เราจะไม่ใช้ MP มั่วๆละ สุดท้ายเดี๋ยวเราจะเรียก Dark Corp ออกมานะครับ พี่อาร์ไม่รู้ว่ามันคือ Dark Corp หรือเปล่า แต่พี่อาร์จะ summon เขาออกมา มันเป็นตัวที่โหดมากเลยเลเวล 5 นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ สู้ไปแบบไอ้นี่ไปก่อน สู้แบบบ้านๆไปก่อนครับ ประหยัด MP เราไว้ ไปใช้ในตอนสำคัญ ตีกันมา ตีมาเราตีกลับครับผม คนล้มอย่าข้าม ให้กระทืบซ้ำเลยทีเดียว ถีบ เฮ้ย มันถีบไม่โดนให้เมื่อกี้นี้ ถีบไปหนึ่งที ไอ้นี่อึดเว้ย เก่งเหรอเพื่อน ถ้าเก่งก็ลุกขึ้นมาเป็นเพื่อนเราเดี๋ยวนี้ เอาเฉพาะคนที่เก่งครับ คนไม่เก่งเราไม่เอาไม่นับเพื่อน แทงแทงแล้วถีบ ถีบเข้าไป เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เกาะใครแตก เกาะเราเหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เกาะศัตรูแตกครับ โล่เขาแตกเราไม่แตก โอเค ตกใจนึกว่าโล่เราแตก ถ้าโล่เราแตกตั้งแต่ตอนนี้นี่ มีสิทธิ์แพ้สูงนะครับ ถีบ กันถีบ ถีบ ตี กัน ตีเยี่ยมเยี่ยมมากไอ้นี่เก่ง เอามันมาเป็นเพื่อน <laughs> เอาเฉพาะรับเฉพาะคนมีแววเท่านั้น แล้วเราก็ไม่เอาคนเกาะดีๆมาเป็นเพื่อนนะ มันต้องเอาคนเกราะดีๆมาเป็นเพื่อนนะครับผม ถึงจะดี อ่ะ ไปลุยเขาสิ เนี่ยพอมันมาเป็นเพื่อนเราแล้วมันกากเนี่ย ไอตอนที่มันเป็นศัตรูเรามันเก่งเก่ง หมวดที่หนึ่งเรียบร้อย อ่ะ เอาพวกมีเกาะมีโล่มาเป็นเพื่อนเราครับ โอ้ตัวนี้เลเวล5เว้ย สุดยอด เอามาอีกคนนึง ไอ้นี่ก็เลเวล5ครับ เจอหัวหน้าแล้วครับ ทีบ พี่อาร์มเอาไอ้นี่ออกมา เรียก Dark Corps ออกมาครับผม เลเวล 5 เหมือนกันนะ โอ้โห สุดยอด เข้าข้างหลังดีกว่า เสียจังหวะไป นั่นแหละ เสียจังเรียบร้อย เสียจังหวะไป ได้ Dark Lord Sword นะครับผม ไหนดูดิ Dark Lord Sword เป็นยังไง นี่ครับ โอเค โจมตี 70.9 เอามาเลย รออะไร อันนี้ก็ขายทิ้ง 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 ซุ่มมา อันนี้ดีไหม ก็ดีนะ เพราะว่ามันได้เป็น MP Stealing นะครับ ก็คือได้ดูด MP มานั่นเอง สุ่มออกมาไม่ได้อะไรดีๆเลย ได้อะไรก็ไม่รู้ ของกาก โอเค ไปลุยกันเลย Last Chapter The Reunion เจอกันอีกแล้ว สรุปแล้วนายเป็นใครกันแน่นี่เพื่อน เจ้าหนูน้อย นายตายมากี่ครั้งแล้วนายจำได้ไหม นายเป็นใครแล้วนายรู้ได้ยังไงว่าฉันตาย อ๋อ ให้กลับไปสู้กับ Orc Lord นะครับผม โอเค ไปหา Orc Commander ต้องฆ่าเขาโดยห้ามใช้ skill อะไรทั้งสิ้น แล้วจะได้ดาบมานะครับ เห็นเจ้าเด็กนั้นบอกนะ ซึ่งมันไม่ได้ยากได้เย็นอะไรเลย มาเดเราเคยฆ่านายมาแล้วครั้งหนึ่งเพื่อน มันต้องโดนเราฆ่าอีกครั้งหนึ่งนี่ไง ได้ดาบมาละ Legendary Sword นะครับผม แค่นี้ก็น่าจะไปสู้กับด่านสุดท้ายเลยละมั้ง แต่เราต้องติด Legendary Sword ก่อน ซึ่งเราติดไปที่เรียบร้อยแล้ว เงื่อนไขครบสมบูรณ์ เจอกันอีกแล้ว เจ้าหนู ในที่สุดนายก็นำดาบเล่มนี้มาจนได้ ใช่ ฉันมีแล้ว เอาละถามจริงว่านายคือใคร อีกไม่นาน Dark Lord จะมานะ เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ โอเค เขาก็ยังไม่บอกเราว่าเขาเป็นใครอยู่ดีนะ โอเค นี่คือ Dark Lord เหรอ โอ้โห มากันแล้วครับผม มากันเยอะแยะ ทีเพื่อนหนึ่งที สะกดจิตเพื่อนมัน เดี๋ยวนะ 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 เออ สะกดจิตไอ้นี่ไป เลเวล 5 ครับ ให้มันมาช่วยเรา สะกดจิตอีกได้ไหมเนี่ย รอ cooldown ก่อน โอเค นี่ไง นี่ไง ได้ละ คนที่2ครับผม แต่เราสะกดจิตไปเยอะๆเนี่ย เราก็ใช้ mana นะ มันก็เปลืองนะครับ เราสู้แบบธรรมดาธรรมดาดีกว่า ถีบเข้าไป ถีบให้มันเสียจังหวะ นั่นแหละ มากันอีกแล้ว โอ้โห เพื่อนเราวิ่งเข้าไปโดนถีบเฉยเลย เราก็กันมันอยู่แถวนี้ นั่นแหละ ไอ้บอสใหญ่มันก็ผลักเพื่อนมันมาเนาะ ให้มาสู้นะครับ อย่าให้เพื่อนเราล้ม โอเค เพื่อนเราล้มแล้วเขาจะโดนซ้ำแล้วเขาจะลุกขึ้นไม่ได้ เขากาก ถีบเข้าไป ถีบเข้าไป นั่นแหละ ตายได้แล้ว เออ นั่นแหละ หยุดได้แล้ว แกบังคับให้ฉันจะต้องจัดการแกด้วยตัวเอง เลิกใช้ทริคอะไรบ้าๆบอๆนั้นได้แล้ว มาสู้กับฉันแบบตัวต่อตัวโดยไม่ใช้พลัง ได้มาเด็ จัดเข้าไป แต่เขาก็โหดนะ วิ่งหนีขึ้นข้างบนดีกว่าครับ แล้วถีบเอา เราก็แลกกันนิดหน่อย ถีบฟัน กาบแบบนี้ ถีบฟันกาบโอเคโอ้โหแตกโล่แตกถีบฟันโอ้โหไม่ไหวว่ะถอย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 ฟันถีบฟันโอเคเดี๋ยวเขาก็โล่แตก ถอยถอยถอยถีบฟัน ฟัน ฟันถีบโอเค ถีบหนึ่งทีโล่แตกแล้ว เฮ้ยเราก็จะแตกเหมือนกัน เราก็จะตายเหมือนกันสู้ไม่ไหว โดนเขาตีจนตายครับ เลือดมันเหลือนิดเดียวเองอ่ะ มันจบแล้ว เอ้าเราฟื้นขึ้นมาว่ะ เกิดอะไรขึ้นเขาก็งงนะ เราก็ลุกขึ้นมามีโล่ด้วยนะเดี๋ยวนั่นมันอะไรทำไมแกยังไม่ตายฆ่าฉันทีถ้านายสามารถฆ่าฉันได้ ตายยัง ยัง ทำไมแกไม่ตาย ตายยังวะเนี่ยคราวนี้ตายยังวะ ยัง โอ้ตายแล้วทีสิเว้ย อ๋อไอ้เจ้าเด็กนั่นถึงบอกว่านายจำได้ไหมว่านายตายมากี่ครั้งแล้วแสดงว่าเราไม่ได้ตายครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ โอ้โหครั้งนี้มันเหลกเลยครับผม ตายตายตาย ยอมแพ้กูตายเองก็ได้ <laughs> โอ้ย โคตรมึนทำไมฉันไม่ตายโอ้ฉันเป็น necromancer อย่างนั้นเหรอ ฉันอยู่เหนือความตายอย่างนั้นเหรอ เยี่ยมมากเอาล่ะฉันเจอสิ่งนี้เจ้าหนูนายเป็นใคร ฉันพบ Rune of God ขอบคุณมากฉันจะถามนายเป็นครั้งสุดท้ายฉันคือใครนายเป็นใครฉันก็คือเด็กคนหนึ่งอย่ามาตลกอย่ามาตลก มันไม่ใช่เด็กธรรมดาอยู่แล้วล่ะ necromancer ทำอะไร necromancer ก็คือมีหน้าที่ปลุกศพให้ฟื้นขึ้นมาไม่ว่านายจะตายสักกี่ครั้ง โอเค เราไม่ใช่ necromancer ครับเด็กคนนี้คือ necromancer เราถึงไม่มีวันตายเพราะเด็กคนนี้ก็จะปลุกเราขึ้นมาทุกครั้งคราวนี้จำได้หรือยังนายฆ่าคนไปกี่คนไม่ฉันโดนควบคุมโดย Dark Force พลังความมืด ไม่จริงหรอกเพื่อนหุบปาก เราพยายามจะฆ่าเด็กคนนี้หยุดเดี๋ยวนี้เพราะเราคือศพไง เด็กคนนี้ก็จะควบคุมเราไว้นะครับหันกลับหลัง เดินตรงไปนั่นแหละ ดีมาก <laughs> ไอ้เกียนเด็กเกียน ตอนนี้ฉันได้บรรลุเป้าหมายของฉันแล้ว นายก็ฆ่าตัวนายเองด้วยดาบเล่มนั้นซะเราต้องทำยังไงเหล็กทำอะไรวะเนี่ยแยกร่างก็ไม่ได้ ปลุกศพโอเคปลุกศพมันนั้นขึ้นมาเขาบังคับให้เราฆ่าตัวตายแต่เราปลุกศพนั้นขึ้นมา แล้วศพนี้ก็ มันจะตายไหมเจ้าเด็กคนนี้เรียบร้อย แล้วเราก็ได้ Rune of God มาอย่างนี้หรอฉันก็เป็น necromancer เหมือนกันไวโนโอเค necromancer ซ้อน necromancer จบ อ่ะ สรุปเนื้อเรื่องกันนิดนึง เราก็คือศพที่ตายไปแล้ว เราคือศพนะครับผม แล้วก็ได้พลัง necromancer มาจากเด็ก เด็กนั้นก็เป็น necromancer อีกทีหนึ่งเหมือนกัน เราเลยไม่มีวันตาย เราก็เลยแบบลุกขึ้นมาได้ทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งที่ตายนั่นเอง ครับผมสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Necromancer Story นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับ กดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม